นะซึ่งวันนี้เนี่ยทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่า จะมีการนัดประชุมของคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่นะฮะที่มีนายกเป็นประธานครั้งต่อไปนะครับบอกว่า นายกกำหนดวันมาแล้วนะฮะคาดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ส่วนกรณีที่คณะกรรมการกฤษฎีกาเขียนร่างตัวนี้เนี่ยร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex เนี่ยแล้วก็มีการกำหนดมาว่า ผู้ที่จะเข้าเล่นได้เนี่ยจะต้องมีเงินฝากในบัญชี เงินฝากประจำนะฮะไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ต่อเนื่องกันไม่น้อยกว่า หก เดือน คุณจุลพันธ์บอกว่า ก็เห็นรายละเอียดตรงนี้แล้วนะฮะก็มองว่า เป็นข้อเสนอที่จะต้องมีการนำมาพูดคุยกันนะครับ ก็ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าข้อกำหนดเนี่ยที่ให้ผู้เข้าเล่นคาสิโนต้องมีเงินเนี่ย สูงกำแพงกำแพงตรงนี้สูงมากเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ คุณจุลพันธ์ก็บอกว่าหลักคิดเนี่ย นะครับของทางคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ร่าง พรบกลับมามาเนี่ยก็บอกว่าหลักคิดเนี้ยมันแตกต่างจากหลักคิดของรัฐบาลบางส่วน เพราะว่ากลไกที่ทางรัฐบาลทำเนี่ยนอกจาก การกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยรวมไปถึงการลงทุนจากต่างชาติแต่ที่สำคัญก็คือการแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายด้วย นะฮะดังนั้นเนี่ยหากกำหนด เพดานไอ้ กำแพงไว้ที่ห้าสิบล้านบาท ก็ เขาก็บอกว่ามันมีภาพคิดภาพง่ายๆว่ามันมีคนไทยที่มีเงินห้าสิบล้านเนี่ยบาทในบัญชีเนี่ยอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่น บัญชีเท่านั้นนะครับทั้งประเทศเนี่ยฮะมีเงินห้าเอ่อมีคนที่มีเงิน ห้าสิบล้านบาทในบัญชีแค่ หนึ่งหมื่น บัญชี ดังนั้นก็แปลว่า เรากำลังจะดันคนกลุ่มหนึ่ง ที่ปัจจุบันเนี่ยยังไปเล่นตามชายแดนเล่นในลักษณะผิดกฎหมายเนี่ยออกไปจากกาซิเอ่อคาสิโนที่ กำลังจะ ออกเอ่อกฎหมายนี้มาแทนที่จะดึงพวกเขาเนี่ยกลับเข้ามาสู่ระบบ ให้สามารถควบคุมได้ นะครับผลักเขาออกไป ถ้าหากคิดถึงส่วนนี้ก็จะเห็นว่าหลักคิดเนี่ย ของรัฐบาลกับคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยมันแตกต่างกัน และเรื่องที่ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่จะต้องมาหารือกันต่อไปนะครับ อีกทั้งมันก็ยังมีขั้นตอนของสภาที่จะต้องไป พูดคุยกันในสภาในวาระหนึ่งวาระสอง วาระหนึ่งรับหลักการวาระรับหลักการเสร็จไป ปรับแก้ในชั้นกรรมาธิการนะครับก็ว่ากันไปวาระสองวาระสามในสภากันอีกจากเสร็จแล้วปั๊บก็จะต้องเข้าสู่ วุฒิสภาด้วยนะครับ